มาครับมื้อนี้ ตำบักแตงแซ่บๆ ครับ มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ เลิกจากการจากงานมาครับเนาะ ตอนแลงๆ คิดอยากกินส้มครับ คิดหยังบ่พ้อครับ ได้ตำบักแตงเนี่ย กุ้งสดครับ กับลวกเส้นมาม่า มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จั่งเห็นกวางมายามมัง ข้าวขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันแล้วนะครับเนาะ กับเล็กซังกินจนแซ่บ เลิกจากการจากงานครับผม ค่ำมาแลงมา มื้อนี้ครับ คิดอยากกินส้ม คิดอยากกินส้ม เลยตำบักแตงครับ มื้อนี้อยู่ผู้เดียวครับ พวกอ้ายเพิ่นไปหาซื้อของกัน อยู่ผู้เดียว กินตำบักแตง กินผู้เดียว แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ นี่ ใส่กุ้ง กุ้งก็จักแม่นกุ้งหยังบุ โตส่ำนี้แหละพี่น้อง กุ้งน้อย โตน้อยๆ แต่ว่าก็แซ่บเด้ ลองกินอยู่ คือ มา มาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลายยายห่างแล้ว ถือว่าเป็นข้าวแลงเลยมื้อนี้ กับนี่ครับ มาม่าลวก แซ่บอยู่ดอก นี่ๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย มันหนักแท้บุ นี่ๆๆ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ มื้อนี้ จักสิถ่ายแซ่บหรือว่าสิแซ่บเลยก็บ่จักละ มาครับมา บ่ไหวแล้วมื้อนี้ โอ้ย ใส่มือยากพี่น้อง ใส่ช้อนนะ ขออนุญาตใส่ช้อนครับ พอดีครับ รสมากเลย เผ็ด เผ็ด ส้ม เค็มนิดหน่อย อย่าเค็มหลายครับ เดี๋ยวไตฮ้าง เค็มหลายบ่ดี มา มา กินเส้นใส่มือนี่นะ ยุบเนาะ มาม่าแบบนี้ เส้นเค็มในตัวเลยพี่น้อง ต้มกินซื่อๆ ก็ได้ ลวกกินในดอกก็ได้นะ กินกับข้าวซื่อก็ได้เลยนะ มาม่า ถือว่าเด็ดอยู่ แต่หยังก็ซ่างเนาะ มันบ่สู้ของไทยอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไทยอยู่ดีกินดี อยู่ดีกินแซ่บ กินมีความสุข แต่ตอนนี้บ่รู้คือกันจักสิมีความสุขหรือบ่มีครับ <laughs> สู้ครับสู้พี่น้อง บ้านเฮา มันทุกข์มันยาก ว่าสิจุ่นน้ำมา อ้ายเพิ่นก็ถามอยู่ จุ่นน้ำมากินบ่เฮา ยังบ่มีพริกผงครับ สั่งบักพริกแห้งอยู่ สิมาปั่น ถ่าบักพริกผง กับ แต่ว่าดีมีแล้วล่ะ คักๆ ว่าสิบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อ บักพริกก็ได้ มาพี่น้อง นี่ กุ้ง ปลาซิวยังใหญ่กว่าเลยพี่น้อง กุ้งน้อย หาซื้อกุ้งใหญ่มาแต่มันแข็ง บ่ไหว สั่วสิมันละลายน้ำ บ่ได้กินพอดี มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันครับ ตอนแลงๆ รุ่นนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว ทุ่ม 10 นิดหน่อย 10 นาทีหน่อย ต่างประเทศ กำลังหนาวตอนนี้ ถ้าบ่มีฮีตเตอร์ตั้งข้างๆ บ่ไหวหรอกพี่น้อง นั่งอยู่ซี้ สั่นแล้ว กินเส้นต้องใช้มือตั๊ว ใช้มือกับตะเกียบ บู๊ย กินหลายๆ บ่ดีเลยพี่น้อง อิ่ม อิ่มหลายมันอืด นอนยากบัดนี้ เอาละมัน หนาวตื่มกันครับมันเนี่ย เป็นหวัดแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่ คู่กับน้ำต้ม นำเลยบัดนี้ บ่รีรอแล้ว โอ้ย ดีดใส่ตาซะเนาะ เกือบเทียนดับ เสียดายบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวไว้พี่น้องเอ้ย เล็กซังบ่ได้นึ่งไว้ บ่แม่นบ่ได้นึ่งหรอก บ่ได้ซื้อมา บ่ได้ซื้อมาแช่ไว้ มือแหน่ซ้อนแหน่เนี่ยเนาะพี่น้อง ยุคโบราณกับยุคปัจจุบันผสมกันโลด ยุคใดสิแซ่บกว่ากัน กินเส้นนี่เห็นแต่หมู่ผมผู้หนึ่งเด้อ ไปกินราเมงนำกัน ฮ้อนๆ มันหูบเอาหูบเอาแหม กินคือจั่งคนญี่ปุ่นมันจั่งกินแซ่บว่าซั่น เสียงสูบซูบสูบ เห็นเขาว่า เห็นเขา เฮากินดังอยู่นี่เขาบ่ถือเด้อพี่น้อง แฮ่งเฮากินนั่นคือจั่งเฮาแซ่บ เห็นคือจั่งเพิ่นว่าเฮากินแซ่บเนี่ย อาหารของเพิ่น แฮ่งเฮากินนั่นปานใด แต่ละคนผู้เฒ่าเสียงฟูฟูฟูอยู่ นี่ กินเส้นเนี่ยนะ กินพวกราเมง กินพวกอุด้ง อิหยังจักอย่างเนี่ย โอ้ย เสียงพู้นละ ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่พู้นละ ฮอดพู้นละ นราธิวาสพู้นละ เสียงหูแต่ละคนน่ะ ว่าแม่นเพดานสิหลุพี่น้องในร้าน หูจั่งซี้ล่ะเสียง จักสิได้ยินบ่ได้ยินเนาะ น้ำก็บ่มีซ้อนเด้ กินราเมงก็มีแต่ตะเกียบส่ำนั้นล่ะ น้ำนี่ยกหูบเอา ปานน้ำชาละโกโกโก้ แต่ก็แซ่บของเพิ่นได้ กินไปกินมา แต่เฮาบ่ชินเนาะ มาจั่งซี้ เฮาก็ติดกินอยู่ไทยอะ เฮาก็กินก็ตามวิถีคนไทยกินล่ะพี่น้อง แต่ละประเทศแต่ละท้องถิ่นเนาะ มีเอกลักษณ์การกินของตนเนาะ แม่นบ่ ของเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศแต่ละหม่อง แต่ละบ่อน สิเอกลักษณ์กินจั่งใด อาหารบ่แซ่บก็บ่เป็นตากินคือเก่าน่ะ แต่ก็ยอมรับแซ่บ แซ่บของเพิ่น โอ้ เบิดบ่บุผู้เดียวนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นอยู่ไทยนี่ใส่ตู้ไว้ซ้ำเช้านะพี่น้อง สายๆ เนี่ย ก่อนจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ ถ้ามันบ่นั่น ถ้าบ่ย้านมันเจ็บท้อง ลุกมาซ้ำเช้าได้เลยนี่พี่น้อง จ่งไว้ โอ้ย หูบหลายก็บ่ได้เส้น เดี๋ยวสิสมัครอีกละ ลืดลงคอบ่ไหว กินบ่ทันเนาะ ทั้งกินทั้งไห้เลยบัดนี้ มันเป็นหยังเด้ โอ้ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เดี๋ยวเขาว่าทรมานเจ้าของ แฮงเผ็ดแฮงกิน อันนี้บ่ได้แตะเลยผักนี่ ผักนี่มันหวานไหมพี่น้อง แซ่บ เห็นเขากินบ่อยากกินแม่ง ตอนนี้อันดับหนึ่งเลย อยากกินปลาไหลมากเลยตอนนี้ อยู่นี่หายากยาก จักเป็นตัวจั่งใดบ่เลย ญี่ปุ่นบ่เคยพ้อ พ้อแต่ในไอ้ร้านค้าเขา มันก็เฮ็ดสำเร็จมาแล้วเนาะ อยากได้แบบในบ่อเลี้ยง หรือว่าไปซื้อมาก็ได้จั่งซี้แหม ตัวสดๆ เอามาผัด เอามาอ่อม เอามาคั่วจั่งซี้ แรกมื้อนี้ว่าสิตำสตรอเบอรี่ กุ้งสด ลืมเก็บสตรอเบอรี่แพ็คแล้ว ลืมบอกไอ้นายจ้างเอาไว้ให้จักถาดหนึ่ง สิซื้อ บ่ซื้อเพิ่น ลืมบอก เลยบ่ได้ซ้ำ บ่ได้บอกเพิ่น เพิ่นเลยแพ็คขายเบิด ส่งตลาดเบิด โอ้ย ปัดโธ่ ทรมานนี่แท้เว้ย ของเผ็ดทั้งแซ่บ เอ้า ยังเย็นเลย โอ้ กุ้งนี่แหละ เสียดายกุ้ง พยายามกุ้งเห็นเบิด โอ้ ได้การมื้อนี้ ผู้ใดสิไปจุเนื้อม้านำเล็กซังก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาไปจุเนื้อม้า ส่วนน้อยครับที่สิมีกินเนื้อม้าเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นน่ะ โอ้ ได้กินอะ แซ่บหลาย มันนุ่ม มันอ่อน แต่ว่าก็ถ้าสิถามว่าแซ่บสู้เนื้องัวบ่ ก็สู้เนื้องัวเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เนื้องัวเฮามันหยาบๆ เหนียวๆ แดงๆ เอามาใหม่ๆ จากเขียงแดงๆ บ่หยาบบ่หยังนี่ โอ้โห เบิดคู เหลือแต่พันโลงความแซ่บมัน โอ้ จักบักพริกอีหยังเผ็ดตามดาก เอาละ เริ่มเหงื่อแตกแล้ว และแซ่บ ผีบ้าจั่งซี้ล่ะ กินจั่งซี้ล่ะ พู้นน่ะ โอ้ แซ่บกว่าตำบักแตงกับผักเลยนะพี่น้อง กินบ่เซาเทื่อมันหวาน แฮ่งก้านมันแฮ่งหวาน มา ลำเบิ่งดู โธ่ หน้าสั่นวืบวืบเลย กินไปกินมา ดีนะ อากาศบ่ร้อน มันอยู่ในช่วงหน้าหนาว ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อน อากาศร้อนเนี่ย ส่ำอาบน้ำน่ะ เล็กอะ เหงื่อแตกซะ อยู่ญี่ปุ่นคิดฮอดไทย เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำนี้ เฮ็ดได้แค่กินดงกินปลาแดก กับวัตถุดิบที่ใกล้เคียง พอให้หายคิดฮอด พอได้หายอยาก พอได้หายส้มแข้ว เหงื่อแตกแล้วบัดนี้ บักเกนแตกแล้ว บ่เบิดจักเทื่อว่าเลยเนี่ย คือยังเอามาประดับซื่อๆ สู้ผักพวกนี้บ่ได้ เบิดไปหัวหนึ่ง หัวนี้เอาไว้ ให้เอาไปใส่ต้มจืด กับข้าววันนี้เฮ็ดอยู่ ตามวันนี้ก่อน กดติดตามนะพี่น้อง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กซัง ผู้ใดเปิดเห็นก็เบิ่งไปโลดพี่น้อง เบิ่งกดติดตามไว้ เดี๋ยวต่อไปก็อาจสิมีพาไปนั่นไปนี่แหน่ พาไปหาปลา พาไปนั่นไปนี่แหน่จั่งซี้ล่ะ ก็สิยืดเยื้อไป ตอนนี้ก็เฮ็ดใหม่ๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากให้เด้อ พอได้เป็นกำลังใจ มา คำสุดท้ายพี่น้อง ว่า ถ้าอยากกินน้ำ เล็กซังเผ็ด โอ้ย เอานั้นได้เบิด เกือบเบิดอีหลี เอาไว้แล้ว โอ้ คือแล้วคาบอยู่มื้อนี้ แล้วแลงแล้ว ก่อนจากกันเนาะพี่น้องเนาะ กฎเหล็ก มีใช้ในแต่กิจการ การควบคุม หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาใช้ แต่ว่ากฎของหัวใจใช้นำผู้ใดบ่ได้ดอก สวัสดีครับ